เทสเดียวพี่น้อง ครับ ตัวสีดำนะครับ เมตร 90 ของหำโอ ขึ้นบักอย่างสั้นเลยพี่น้องเพียครับ เชือกประมาณจัก 100 เมตรนี่แหละครับ มาลองลม ขึ้นบักอย่างสั้นเลยครับผม เทสเดียวครับ มื้อนี้ลมดี นี่ครับ ขึ้นง่ายตัวนี้ ผ้าร่มปรอทสีดำครับผม เมตร 90 สนูเมตร 60 หางยาวประมาณ 30 เมตรนี่แหละครับผม ลมล่างดีครับ หม่องแล่นบ่มีครับผม มีส่ำนี้ครับ นี่ครับ หม่องแล่นได้เต็มที่ก็ 100 เมตร พอดีมีลมก็เลยมาลองเทสครับผม ระยะ 50 เมตรครับผม เชือกสั้นครับ เอาลงแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ